คร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับ ใครที่ได้ชมอยู่ในขณะนี้เรามีที่ดินแบ่งขายที่จังหวัดนครนายกมาบอกกัน
สวัสดีครับ ใช่ครับผม
เผื่อใครสนใจอยากจะมีที่ดินไว้สำหรับปลูกพักอาศัยแล้วก็เชิงเกษตรด้วย
ใช่แนวสวนเกษตรได้เลยครับผม
นะครับที่นี่อย่างที่น้องกันบอกมาแล้วว่าที่ผืนนี้รวมทั้งหมดหนึ่งร้อย
ยี่สิบเจ็ดไร่ครับผม
ใหญ่มากแต่ไม่ต้องซื้อทั้งหมดนะครับไม่เป็นไรครับผมซอยแบ่งเป็นย่อยเล็กๆในพื้นที่ต่างๆแบบไหนบ้างครับผม
ฝั่งที่เรายืนอยู่นี้นะครับผมสองร้อยตารางวาครับ
สองร้อยตารางวาหน้ากว้าง
ยี่สิบเมตรครับผม
ลึก
สี่สิบเมตรครับผม
สามารถทำอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับในที่สองร้อยตารางวาไม่ว่าจะเป็นปลูกอาคารอยู่อาศัย
ได้ครับได้
นะครับหรือว่าจะทำเกษตรส่วนหนึ่งอุ้ยสองร้อยวานี่ผมทำได้เยอะมากเลยอะ
เยอะครับเยอะครับ
ปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาขุดโอ้เยอะมีความสุข
เยอะครับ และข้อดีอีกอย่างครับผม
ครับ
ท้ายแปลงนะครับผมเราจะมีร่องน้ำเพื่อการเกษตรนะครับน้ำไม่แล้งนะครับมีน้ำใช้ตลอดปีครับผม
เนื่องจากว่ามีเขื่อนขุนด่านปราการชนแล้วก็ยังมีคลองชลประทานไหลตัดผ่านอยู่หน้าพื้นที่ตรงนี้เองนะครับผม
ถูกต้องครับผม
และที่ตรงนี้นะครับสาธารณูปโภคเข้าถึงแล้ว ไฟเข้าแล้วน้ำเข้าแล้วติดหน้าที่เลยครับผมไม่ต้องห่วงนะครับแล้วที่ก็ซอยย่อยออกไปอย่างที่น้องกันว่ามีพื้นที่ตั้งแต่สองร้อยตารางวาในราคาที่จับต้องได้สำหรับใครที่อยากจะมีที่ทำเกษตรในบั้นปลายชีวิตแล้วก็พักอาศัยอยู่ด้วยแล้วก็ราคาดีมากๆเลยครับแล้วแต่พื้นที่ในบริเวณนี้จะตั้งอยู่ตรงไหนขนาดก็แบ่งเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วนะครับสองร้อยตารางวานะครับมีน้ำใช้ทั้งปีแล้วก็อากาศดีๆอย่างนี้
ใช่ครับ สองร้อยตารางวา
ตื่นเช้ามามองเห็นเขาใหญ่ทางด้านนู้นนะฮะ
ใช่ครับสุด
สวยงามมาก
สุดสายตาเลยครับผม
ใช่นี่ขนาดสุดสายตาเขายังใหญ่ขนาดนั้นเลยนะฮะ
ใหญ่ครับผม
เนี่ยอยู่ตรงนี้ได้เห็นเขาแค่นี้ก็ happy นะนั่งบนระเบียงชั้นสองของบ้านนะโอ้มาปลูกบ้านน็อกดาวน์ก่อนก็ได้นะครับผม
ใช่ครับ เช้าเช้า ถูกต้องครับผม
นะใช่ไหมฮะเสียงไก่เสียงอะไรร้องกันไปเลี้ยงเป็ดก็ได้นะ
ใช่ และ ได้ครับผม
ได้หมดอยากจะทำอะไรในพื้นที่ของท่านได้หมดเลยนะครับสนใจแล้วสิ
ใช่ครับแล้วเราจะเปิดให้จองวันเดียวกันครับผม อ๋อครับจริงๆแต่ใช่ครับผม
ฮะ
เราเปิดให้ผ่อนได้ครับผม
พระเจ้า
ถูกต้อง
เอาใจขนาดนี้อยากให้คุณมีที่ดินได้อยู่ได้ใช้ในแผ่นดินนี้นะครับผมผ่อนกับเจ้าของโครงการก็ได้นะครับมาคุยกันที่หน้างานมาชมพื้นที่กันก่อนว่าชอบผืนไหนตรงไหนอนาคตข้างหน้านะครับ
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับ
ทางของโครงการที่มีไว้เนี่ยอย่างทางด้านนู้นก็เป็นลูกรังแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับเจ็ดเมตรครับผม
เจ็ดเมตรนะครับแล้วก็จะแบ่ง
ฝั่งนี้ก็ลูกรังเก้าเมตรครับแต่ว่าตอนนี้อ่าฤดูหน้าฝนครับผมเราเลยดูวันเวลานิดนึง
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะปูลูกรังลงลูกรังให้แน่นอนครับผม
ครับผมเรื่องการเดินทางมาก็สะดวกมากๆนะครับก็ห่างจาก
สะดวกครับผม
เอาว่าเมืองกรุงเทพของผมเนี่ย
ครับ
มันอยู่แค่รังสิตแค่นั้นเองนะฮะอยู่รังสิตนี่ขับรถออกมาหกสิบกิโล
อืม วิ่งตรงอย่างเดียวเลย
สบายมากดูสองข้างทางนะดูสองข้างทางดีๆอ่าข้างทางนี้เริ่มแออัดใช่ไหมแออัดตรงรังสิตนี่รถติด
ครับ ใช่
พอออกมาเข้าเกือบถึงนครนายกตรงโรงเรียนนายร้อยตำรวจเนี่ยครับโอ้โหเริ่มบรรยากาศเริ่มดีข้างทางเป็นทุ่งนา
ครับ อืมใช่ครับ
เปลี่ยนบรรยากาศในระยะทางเพียงประมาณสัก สี่สิบ กิโล
ใช่ครับผม
นะฮะยังไงก็ขอเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้คุณได้มีพื้นที่ในการใช้ชีวิตเชิงเกษตรอย่างนี้นะครับใครคนไหนสนใจที่ดินผืนนี้ที่ตำบลวังกระโจมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก น้องกันครับติดต่อได้ไหนครับ
ติดต่อทีมงานเราได้เลยนะครับผมแปดสิบแปดทีมนะครับผม
ยังไงขอฝากเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่มองหาที่ดินเพื่อการเกษตร อย่างนี้นะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณน้องกันครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยเหลือให้พี่สักสองคำผืน
เฮ้ยได้พี่ได้
หมายถึงว่าผ้าขี้ริ้ว
มี
<laughs> เอายังไม่เลิกถ่ายอีกไหมคุณ